โรงเรียนบ้านด่านกรงกลาง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาวด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านด่านกรงกลาง โรงเรียนบ้านด่านกรงกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนระดับชั้นประถมวัย จำนวน 26 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 60 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 17 คน รวมนักเรียนทั้งหมด 103 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 16 คน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านด่านกรงกลางคือ นางลักษณา ศรีหมงคล โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนบ้านด่านกรงกลาง เป็นการดำเนินงานเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 โดยคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านด่านกรงกลางคือ มีวินัย ใจอาสา รู้รับผิดชอบ อยู่อย่างพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียน รวมไปถึงผู้บริหาร ครู และนักเรียน โรงเรียนของเราได้ดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาวดังนี้ 1. โรงเรียนจัดทำแผนประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการประชุมร่วมกันวางแผน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดนโยบายในการพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน โดยทุกฝ่ายงานจัดทำโครงการบูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรม เข้าสู่โครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน และการทำงานปกติของโรงเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการประชุมชี้แจงให้คณะครูทุกคนรับทราบ และพัฒนานักเรียนแกนนำเพื่อเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม 2. โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมเชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน จึงระดมความคิดของกลุ่มบุคคลต่างๆ ได้แก่ ผู้บริหาร ครู และนักเรียน สำรวจปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา ตามแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 จุดเน้นข้อที่ 3 สร้างเด็กดีเขต 5 ประกอบด้วย คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ประเด็นปัญหาที่กลุ่มได้ค้นพบ โดยจัดประชุมระดมความคิด นำคุณธรรมเป้าหมาย และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของทั้ง 3 ฝ่าย มาพิจารณาร่วมกัน จัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างในแต่ละด้าน และนำไปทำโครงงานคุณธรรมต่อไป 3. โรงเรียนมีการจัดค่ายยุวชน คนคุณธรรม โรงเรียนมีการจัดค่ายคุณธรรมจริยธรรม ตามโครงการคุณธรรมนำความรู้ โดยมีการจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อย่างน้อยปีการศึกษาละ 1 ครั้ง เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติศาสนกิจตามศาสนาที่ตนเองนับถือ มีคุณธรรม จริยธรรม ประพฤติ และปฏิบัติตนตามระเบียบข้อบังคับของโรงเรียน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรโรงเรียน และปลูกจิตสำนึกจิตอาสาให้กับนักเรียนนำไปใช้พัฒนาตนเองและสังคม 4. โรงเรียนจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โรงเรียนมีการบูรณาการกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โดยการจัดทำโครงงานคุณธรรมของแต่ละห้องเรียนที่นักเรียนได้ร่วมกันคิด และลงมือปฏิบัติจริงในการแก้ปัญหาร่วมกัน เพื่อให้เกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 5. นักเรียนมีพฤติกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และลงมือปฏิบัติโครงงานคุณธรรม ช่วยกันทำงานเป็นทีม โดยมีครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษา รู้จักการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ รู้จักแก้ปัญหา มีระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบมากขึ้น 6. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยผ่านโครงงานหรือกิจกรรมอื่น ๆ ครูผู้สอนทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม เชื่อมโยงสู่เนื้อหาในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าอิสระตามความสนใจ ร่วมกับการมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริงผ่านโครงการ กิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆของโรงเรียน และกิจกรรมพิเศษอื่นๆ เพื่อเป็นการฝึกอุปนิสัยที่ดีให้กับนักเรียนตลอดเวลาจนติดเป็นนิสัย 7. มีโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน โรงเรียนมีผลงานโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยฝ่ายบริหารและฝ่ายบริหารงานวิชาการ มีการประชุมคณะครูทั้งโรงเรียน หัวหน้าสายชั้น และผู้ที่เกี่ยวข้อง ชี้แจงให้รับทราบนโยบาย และรูปแบบการจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรมของห้องเรียน มอบหมายให้ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ร่วมกันวางแผนการดำเนินกิจกรรม โดยให้ครูประจำชั้น เป็นที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม โดยบูรณาการเป็นโครงงานคุณธรรมของห้องเรียน หรือในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หรือในรายวิชาใดก็ได้ 8. โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย มีสถานที่ปลูกฝัง ปฏิบัติด้านคุณธรรม โรงเรียนมีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน ด้วยการทาสีใหม่ และพัฒนาบริเวณโรงเรียน ตั้งแต่บริเวณด้านหน้าโรงเรียน มีสวนหย่อมที่สวยงาม ต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา ดูร่มรื่นเย็นสบาย สภาพแวดล้อมสะอาด และปลอดภัย มีพุทธสถานและลานธรรม สำหรับใช้ทำกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ภายในบริเวณโรงเรียนมีป้ายพุทธศาสนสุภาษิต หลักธรรมทางศาสนา เพื่อให้ผู้ที่พบเห็นได้ข้อคิดเตือนใจ นำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต 9. นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 60 ของนักเรียนทั้งหมด นักเรียนร้อยละ 80 ของโรงเรียน มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และลงมือปฏิบัติโครงงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการทำงานร่วมกัน โดยมีครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษา รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ รู้จักการแก้ปัญหา ส่งงานตรงเวลา รู้จักประหยัดพลังงาน ปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้ รักษาความสะอาด ทิ้งขยะลงถังขยะ เก็บขยะโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากครู ช่วยเหลืองานโรงเรียน ด้วยความเต็มใจ โรงเรียนบ้านด่านกรงกลาง มุ่งเน้นให้นักเรียนมีวินัย มีจิตอาสา มีความรับผิดชอบ และอยู่อย่างพอเพียง ซึ่งตรงตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนอย่างชัดเจน